เราก็นึกในใจใช่แล้ววะอะไรเงี้ยนะตอนแรกเขาก็ทำให้เราชิมแล้วพอเราได้กินอ่ะความรู้สึกเรานะเราว่ามันอร่อยอ่ะเพราะเราก็ชอบกินข้าวขาหมูอยู่แล้วตอนแรกก็ยังปรุงไม่ได้แบบเขานะจนทำได้แล้วก็เนี่ย มาเปิดร้านได้เดือนหนึ่งแล้วครับ ผมชื่อกบนะครับเป็นเจ้าของร้านข้าวขาหมูเฮ่งเจียบุฟเฟ่นะครับ อาชีพก่อนหน้านี้ทำอาชีพเพาะหมาขายครับก็ยังทำอยู่ครับคือเมื่อประมาณ2 เดือนที่แล้วอะผมได้รู้จักกับพี่คนหนึ่งเขาเป็นลูกค้านี่แหละเขามาซื้อหมาเขาเคยเปิดร้านแบบนี้อยู่เหมือนเขาคุยกับเราแล้วเขาถูกคอครับเขาเห็นเราเป็นคนทำมาหากินนะครับเขาก็เลยบอกว่ากบอยากมีอาชีพเสริมอีกไหมเราก็เลยถามว่าอะไรอะพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวพี่จะสอนสูตรข้าวขาหมูให้เป็นสูตรฮ่องกงที่ไปเรียนมาเราก็นึกในใจใช่แล้ววะอะไรเงี้ยนะตอนแรกเขาก็ทำให้เราชิมแล้วพอเราได้กินอ่ะความรู้สึกเรานะเราว่ามันอร่อยอ่ะเพราะเราก็ชอบกินข้าวขาหมูอยู่แล้วอ่ะพี่ถ้ารสชาติเนี่ยผมเปิดตอนแรกก็ยังปรุงไม่ได้แบบเขานะเขาอยู่รามอินทราไปรับทุกอาทิตย์เป็นเดือนนะครับอาทิตย์ละครั้งอ่ะอาทิตย์มาปรุงมาปรุงทุกอาทิตย์จนทำได้แล้วก็เนี่ย มาเปิดร้านได้เดือนหนึ่งแล้วครับ ก็จะมีเป็นบุฟเฟ่ครับข้าวขาหมูบุฟเฟ่เราจะตักให้1ถ้วยคำว่าบุฟเฟ่คือบุฟเฟ่ข้าวในราคา59 บาทมีไข่แล้วก็มีเนื้อหนังไส้แล้วแต่คนจะสั่งอ่ะ1ถ้วยอะครับข้าวตักไม่อั้นก็สั่งเป็นธรรมดาเริ่มต้น40 บาทใส่ไข่45แล้วก็ถ้าพิเศษก็50เพิ่มข้าวไม่ได้นะครับขายเป็นจานทั่วไปแต่ถ้าเป็นบุฟเฟ่คือเพิ่มข้าวได้เพิ่มน้ำได้เมนูหลักๆก็จะมีข้าวขาหมูครับเนื้อหนังคากิอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเป็นกะเพราขาหมูขาหมูที่เราตุ๋นเนี่ยเอามาทำเป็นกะเพราแล้วก็เอามาต้มแซ่บขาหมูแล้วก็มีไส้พะโล้ กะเพราหมูตุ๋นถาดครับมันเป็นเมนูท้าประลองครับถ้าใครทานหมดภายใน10 นาทีอ่ะทานฟรีแต่ถ้าทานไม่หมดก็คือคิดเงินราคา199 บาทห่อกลับบ้านได้กินได้หลายคนสำหรับคนที่ไม่สะดวกมาทานที่ร้านนะครับก็สามารถสั่งได้หลายช่องทางนะก็มี Foodpanda ครับเพจข้าวขาหมูเฮ่งเจียบุฟเฟ่ครับแล้วก็มีแพ็คสุญญากาศส่งทั่วประเทศด้วยครับจะเปิดตอน6 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นนะครับหยุดเฉพาะวันหวยออกพิกัดร้านนะครับถ้ามาจากทางเมืองกาญจนบุรีนะครับเลย3แยกกระจับมาประมาณ2 กิโลครึ่งครับจะเจอป้ายร้านข้าวขาหมูเฮ่งเจียอยู่ซ้ายมือสำหรับคนที่ชอบทานข้าวขาหมูนะครับก็อยากจะเชิญชวนให้มาชิมนะครับมาลองนะครับค่าประสบการณ์แค่59 บาทไม่แพงครับผมอยากให้ลองยังไงก็ฝากด้วยนะครับ